กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงกะพาท่านผู้ชมมา ชมบรรยากาศทั้งคู่ครับผม ตามป่าตามเขาเนาะ เพราะว่าคุณพ่อบุญเลิศก็โทรไปหาพอเที่ยงวันนี้ว่าปูหนึ่งเก่าเพิ่นจะได้น้ำตาเทียนให้ครับ งวดก่อนได้ยินคุณพ่อบุญเลิศบอกว่าเพิ่นบอก แปดหนึ่งน้ำอยู่ แต่เพิ่นบ่ได้บอกพอเที่ยงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งปูโทรไปหาพอเที่ยงมือสุดท้ายก็บอกว่าเป็นหนึ่งเก้าสองตัวแปดหนึ่งเพิ่นบ่ยอมบอกครับผม เพิ่นบ่ได้บอก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมื้อนี้เฮาก็ลองไปติดตามมื้ออีกครั้งหนึงครับเพราะว่า ปูหนึ่งเก่าบอกว่าสิไหลน้ำตาเทียนให้อีกครับมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสเนาะเป็นวันพฤหัสครับผม ฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็เลยต้องมาติดตามเบิ่งตัวเลข จากปูหนึ่งเก่าไหลน้ำตาเทียนเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ ว่าปูสิไหลออกมาเป็นตัวใดและปูจะบอกเป็นตัวใดเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันเลยครับท่านผู้ชมเพิ่นจะพูดผลครับ เราเดินทางไปครับท่านผู้ชม
ห้า สี่สองบ่เลขที่มัน บ้านมันนะ
เอา บ่ท่านได้ไหลน้ำตาเทียนมื้อนี้ก็เจ้าอันนี้ละ
เออ
ก็สิเอา <laughs> ความฝันนี่ละ
เอาเบิ่งเลขที่เพิ่นเบิ่ง
เอาความฝันเนาะปูเนาะ
<coughs> เอาเลขที่เพิ่นนั่นละเออ
ได้และบ่ตั้งและบ่ ฝันไว้จังไดก็ครับปู เอาบอกใหม่นี่
ว่าได้ย่างไปก็เห็นมันขายของว่ามีผู้ใดไปลงทุนให้
อืม
ว่าเปิดร้านค้าใหญ่หนึ่งก็เลยถามมันโอ้ ก็ว่าเอ๊ะเฮือนมึงบ่นี่ ว่าเฮือนผมติเพิ่นว่า
ครับ
วันนี้จะไปว่าลงทุนให้เปิดร้านค้าใหญ่หนึ่งว่ามีเซเว่นนะ
โอ้ไข่เซเว่น
คือเฮือน เออคล้ายๆเซเว่นนั้นมีของเต็มบ้านมันนั้น
ครับ
ก็เลยถาม มันบอกมันว่าเลขที่มัน จังไดสี่สองนะ เออหกสี่สองหรือห้าสี่สองจำบ่ได้ข้างหน้า
อืม
เออ
บ่หกสี่สองกับห้าสี่สอง
เออประมาณนั้นละอืม
ห่วย ห้าสี่สองนี่ของ ของคุณยายเนาะ
อืม
ตรงกันกับคุณยายแต่วันนี้พระภูมิเจ้าที่คุณยายเพิ่นบอก
อืม โอ้
ครับแต่ว่าตามความเป็นจริงเนี่ยอยู่บ้านเพิ่นบ่ได้ขายของบ่ครับ
บ่ เพิ่นก็มีหยังได้ล่ะเพิ่นก็หาแบบ
อ๋อ
คนบ่มีหยังน่าอาย
ครับ
เออ เพิ่นก็ หาปลาหาหยังขายธรรมชาติของเพิ่น
อืมครับผม
เออ แต่ฝันเกี่ยวงวดนี่ครับมันว่า เลขที่มันสี่สอง
บ้านตัวบ้านเพิ่นเลยนะแม่นบ่ครับ
เออตัวบ้านเพิ่นเองอืม
นี่เนาะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นหกสี่สองหรือห้าสี่สองก็ได้ปูเพิ่นบอกว่าเพิ่นจำตัวหน้าหลักร้อยบ่ได้ครับผม
เออจำบ่ได้บ่ได้อืม
ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ปูเพิ่นก็ฝันดีฝันว่าอ้ายเพิ่นได้เปิด
อืม
เปิดเป็นห้างคล้ายๆเซเว่นเนาะปูเนาะ
เออ
ของเต็มนึงแม่นบ่ครับขายของ
เออ
ก็ปรากฏว่าเพิ่น ถือว่าความเป็นฝันดีแล้วครับเพราะว่าบ้านเพิ่นเป็นบ้านธรรมดา แต่บ้านนี้มีคนขายๆมาเปิดห้างค้าให้ได้ขายสิ่งขายของ
เออ ก็มันสิมีโชคกันตัว <laughs> สัตว์
แม่นบ่ครับปู่
เออ
อืมคันฝันอันนี้ว่าสิมีโชคแม่นบ่
เออ
เอาเอาบอกบอกให้ฟังใหม่นะครับอยู่เทิงนั่นที่ปู่ไปนั่งไปนั่งหรือไปนอนอยู่เถียงโอ้เถียงว่าอันกุฏิข้างบนนั่นไหมครับ
โอ้ ก็มันก็มีพวกเทวดาแหละ
เป็นเทวดาบ่ครับ
เออเป็นเทวดาอย่างนั้นนะ ก็มา ก็ได้ยินเสียงแน่อยู่ได้ยินคือเสียงคือเด็กน้อยย่างตั้งหัวนอนนะน้ำปลา
อืม
เออ บัดนี้ก็เอาจักก้อนหินจักหยังก็ฟาดใส่
<laughs>
สะดุ้งเลยแล้ว <laughs>
โอ้เพิ่นบ่ให้ปู่อยู่ทักพุ่น
เออเป็นอะไรมาอยู่ทั้งนี้
โอ้ให้มาอยู่ทักพี่
ห่วยอยู่ในบ่ได้บ่วะ
เด็กรุ่นใหม่ กินมะม่วงยายปลูก
<laughs> ว่าเอ้า บ่อยู่ก็บ่อยู่เออ เลยย่างมาทั้งดึกดื่นๆแล้วคิดว่าอยู่นำเพิ่นไปนอนบ่ได้นะเพิ่นสิให้ตื่น <laughs> เลยย่างมานี่นะ
โอ้เขียวขึ้นมาเลยบ่ครับ
เงียบเลย เออ
ไปนอนจะขึ้นครับผมอยู่หัน
ว่าไปนอนกรรมฐานได้ยินอาจารย์มันว่าเทวดาหลายก็แม่นของเพิ่นเว้าอยู่
ครับ
เออก็เลยไปสมาธิเบิ่งบ่พอเข้ามาคับคับมาเลย <laughs>
อื
แต่ก็บ่ย้านดอกเฮาขี้คร้านน้ำไหลนะ
ม ครับ
<laughs> คันเพิ่นบ่ให้นอนแล้วมันก็ต้องไหลเบิดคืนน่ะนะ
<laughs> นี่อันอันโยมโยมพี่ชายอันหลวงปู่นี่เพิ่นเมื่อไรสมครับ
เมื่อแล้วเมื่อแต่เมื่อนั้นที
โอ้เมื่อแล้วมีแต่ปู่อยู่
<laughs> เออ เออ
องค์เดียวเนาะ
เออ
ถึงว่าอันนี้บัดนี้มานอนอยู่นี่ฝันดีบ่ครับบัดนี้นอนอยู่นี่ฝันดีบ่
ฝันฝันเห็นบ่ฝันเมื่อคืน
ฝันว่าจังไดแน่ครับบ่สู่
แต่ว่าเห็นเห็นเห็นอ้ายนั่นนะ แต่นอกนั้นบ่ฝันเห็นเป็นโตเลยแหละตัวนั้น
โอ้ที่ว่าฝันเมื่อคืนนี่
พวกนี่มาเห็นเป็นเงาเลย
อืม
<laughs> มา
โอ้เพิ่นมาหาอยู่เรื่อย
เออเห็นกับตานี่บ่ได้นั่งสมาธิเลย
อืม
<laughs> บ่ได้นั่งสมาธิอาจารย์ย่างมาเลย
เด็กบ่ครับเพิ่นจังมา คือปู่เด็กบ่เพิ่นจังมาหา
ฮะ
เด็กบ่เพิ่นจังมาหา
ประมาณช่วงตีหนึ่งตีสองนั่นแหละ
โอ้ก็จะมักเพิ่นจะมักเที่ยวช่วงนี้เนาะ
เจ้าที่เพิ่นนั่นละเออ
ช่วงแสดงว่าช่วงนี้เป็นช่วงเพิ่นย่างเพิ่นเที่ยว
เออเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนั่นละ
ครับ
เห็นเป็นดำ หุ่นใหญ่หนึ่งเป็นเงานะเออ
โอ้ใหญ่บ่
เลยแนมเบิ่ง ก็นั่งอยู่นี่ล่ะนี่
ครับ
นั่งอยู่แถวนี้ก็เพิ่นก็ย่างมาจังซี่อาตมาก็เบิ่งจังซี่ทีนี้
อ๋อ ก็ยังผ่านหน้าปูเลยบ่
เออย่างผ่านหน้าเลยแหละเออ
โอ้ยบอกมาคนขิงลูกครับคนหัวลูกครับท่านผู้ชม
โอ้ยว่ามันธรรมดาได้โยมพ่อเออ
เพิ่น เพิ่นมีศาลมีหยังให้เพิ่นอยู่อยู่บ่คะ
เออ ก็ตะกี้มันเป็นศาลเจ้าเออ
ข้างๆก็เกแก
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเก่าแหละเออ
มอมมาอยู่พอมาอยู่
อืม
แต่หลวงปู่เพิ่นเฮ็ดไว้
อืม
เออ มี
เป็นเป็น
เดี๋ยวนี้เพิ่น เพิ่
มีศาล
ศาลใหม่บ่ครับ
นก็อยู่หั้นบ่
เป็นศาลต้นไม้เออเป็นตีธรรมดา
อ๋อ
คนมาอยู่นี่
อ๋อ
เออก็เป็นตายกให้เพิ่นอีกอยู่คันใดนั่นเออ
อืม เฮ็ดให้เพิ่นงามงามเนาะ
เออ
เขาจำเชิงอยู่
เพิ่นอยู่นานเด้ เออ
ก็ไงไม่ใช่ว่า ยกเรื่องใจของหลัง
พูดอยู่ข้างล่าง
อ๋อคันคันอยู่เถียงข้างบนจะเป็นเหล่าเทพเทวดาบันซะแต่ว่าคัน
เออ ตัวนี้มันเป็น
คันอยู่ข้างใต้นี่จะเป็นพระภูมิเจ้าที่
บ่อันนี้เป็นมันเป็นครึ่งหนึ่งมันเป็นวันนี้มันเป็นบอนพญานาค
โอ
เออ้
เป็นเป็น
เป็นพญานาคอยู่ในหัน
ก็แม่นเป็นตาคืออยู่เนาะ
ในถ้
หั้นน่ะ โขดหิน
อ๋อครับผม
ำเขตนั้นมันเป็นเทวดาอยู่เขตนี้มันเป็นองค์ฤาษีอยู่ไปนี่
อิหยังจั่งซี้เนาะ
อ๋อ
เอออยู่แบ่งผักแบ่งพวก
ครับโอ้หลายเนาะ
เออ หลาย
เนาะปู่
หลายอยู่นี่เออ
โอ้ ข้างบนข้างบนจะเป็นเทวดา
เออเป็นพวกเทวดาไป
เทวดา
ครับ
ยัง
เพิ่นสิอยู่เป็นขั้นเป็นขั้นเนาะ
ฟังทั้งนี้เพิ่นจะเป็นกลุ่มเป็นฤาษี
เป็นองค์ฤาษีเออ
ครับส่วนทั้งปูนี่เดี๋ยวบัดนี้เป็นเป็นพญานาค
เป็นเป็นองค์ บองพญานาคมานี่
เจ้าที่
อืม
องค์พญานาค
เป็นพระภูมิพญานาคเนาะ
เออ
เพราะว่าโอ้มันมีถ้ำบ่ปูอยู่หั่น
ก็สิแม่นเออครูบาอาตมามองเป็นจันทร์เต็มดวงอาตมาเห็นไหม เห็นแก้วซ้ำนี่เห็นสองเทื่อแล้ว ตั้งอยู่ในหินเดียวกัน
อยู่อยู่ตรงไหนก็ครับ ปู
ฮะ
อยู่ตรงไหนก็ที่ปูแนมเห็น
ก็ไปเดินไปไปสมาธิในหันนั่นก็เห็นเลยนั่น เห็นออกจากหูธรรม
โอ้ที่ปูว่าเป็นแสงสีเขียวน่ะบ่
เออ เป็นแสงอืม เห็นเรื่อยอยู่
อืม
แต่ว่า
ปูบนย่างเข้าไปเบิ่งจักเทื่อบ่
ก็ย่างไปเบิ่งเรื่อยแต่ว่ามันหกไปซองเบิ่งซื่อๆนะฮะแก้วลูกนั่นแหละ
ครับ
เอ๊ะมันงงนะว่ามันมาแต่ไสว่า แต่ว่าแม่นของแม่นหยังก็สิเป็นไฟของเจ้าที่เขานะบองพญานาคนะ
อ๋อ ครับผมโอ้คันลำลำแสงสีเขียวนี่เป็นของ
เออ เป็นพญานาค
เราเทพพญานาคเนาะครับเนาะ
เออเป็นเทพพญานาค
อืม
ก็อยู่ในหัน แต่อยู่ไปเรื่อยๆก็ได้เห็นน้ำกันเบิดนะทั้งอาจารย์ทั้งหยังนี่
ครับ อืม
เพิ่นใส่เห็นเบิดนะ แต่ว่าเพิ่นลงมาเพียงเฉพาะมือเดียวนะจันทร์เต็มดวง
โอ
จะล้งมา
วันพระจันทร์เต็มดวง
เออ
เพิ่นจะลงมา
จะลงมาให้เห็นเลย
ครับ
ก็นั่นมองหันก็คนแปดศอกอยู่หันนั้น คนสมัยยุคแปดศอก
โอ้บางที่ที่มีบ่อน้ำนี่บ่ครับ
เออมันจะมีหุ่นยาวๆอยู่หันมองเขาสักการะบูชานะ
โอ้บอกมาคนหัวลูกท่านผู้ชม
แต่ว่านั่นอาตมาบ่ฮู้แต่อาจารย์มันเว้านะอาจารย์อยู่เทิงเพิ่นเว้า
อืม ครับผม
เออแต่อาตมามันบ่ได้อยู่เขตนั้นนะ
โอ้เพราะว่าอยู่น้ำกันอยู่นี่ก็อยู่ประมาณสองสามองค์เนาะครับปูเนาะ
เออสองสามองค์
เพราะว่ามีอาจารย์อีกอีกองค์หนึ่งเพิ่นอยู่ข้างบนครับท่านผู้ชม
อืม
พอเที่ยงบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะครับก็มาถ่ายแต่อยู่ทั้งทั้งทั้งด้าน
อืม
ทั้งใต้นี่แหละครับเพราะว่าปูเพิ่นก็เคยบอกอยู่ครับท่านผู้ชมตั้งแต่กี้เพิ่นก็บอกอยู่ตอนที่จะบ่ได้ขึ้นมาเพิ่นก็ว่าเคยเห็นแสงเป็นสีเขียวขึ้นมาอยู่แถวต้นไม้ใหญ่เนาะปูเนาะ
อืม เออแสง เออ
เป็นต้นนี้หยังก็พอโพให้บ่
ต้นโพให้
ต้นโพให้ครับต้นบักใหญ่อยู่นี่นี่
เออ
ก็จะแม่นความปูนะครับเป็นเราเทพ ของพญานาคเพิ่นจะเป็นเป็นเมืองเพิ่นเป็นเขตเพิ่น
ตะกี้ก็บ่นี่ได้ตะกี้มันแป้นไม้นี่ยังบ่ทันใหญ่เลยนี่นำมื้อนี้
อืม อ๋อที่ปูมาอยู่ตอนที่แรกนะบ่ครับ
แต่แต่อาตมาบวชมายี่สิบกว่าปีแล้ว นี่ก็ถามเบิ่งโยมเอื้อยโยมเอื้อยฮู้เบิด
อ๋อ โอ้อันนี้เป็นเป็นเอื้อย
เราบ่เราคนบ้านนี่นี่ฮู้จักกันนะ
เป็นเอื้อยปูบ่อ๋ออ๋อครับผม
กับแม่ใหญ่เรามาจากหันตลอด สมัยนั้นยี่สิบกว่าปีผ่านมาอาตมาบวชอยู่นี่
อืม ครับ
เออ ก็เป็นเพียรอยู่นี่
เจ้าเจ้าอยู่บ้านใดยาย
บ้านของเงาจ้ะ
เออ
โอ้บันทงยาว
ก็นี่บ้านทั้งนี้เอิ้นบ้านทงยาวบ่
จ้ะ
ย่างไปไกลปานใด
บ่ใกล้กันมันพามอม
ไม่ใช่ย่างมาซั่นบ่
บ้านของเงาจ้ะ
เราหาหมูหาหยังหมูป่าก็แกงมา
พามอมพามอมขึ้นมา
มาจากหันอาตมา
โอ
สมัยก่อน
้
<laughs> เราก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
ครับผม เนาะ
ไฮ่นาอยู่แถวนี้บ่ไฮ่อยู่แถวนี้บ่
ให้อยู่แถวเพิ่นจ้ะ
อ๋อตัวเลขที่ปูให้ว่าเป็นความฝันนี่ก็เป็นหกสี่สองห้าสี่สองเนาะครับ
เจ้าเพิ่นจ้ะ
เออเป็นเลข
ปูเนาะที่ว่าเป็นบ้านเลขที่เพิ่นเนาะ
เออเลขที่บ้านเพิ่น
บ้านเลขที่อีหลีของเพิ่น
เออ
ครับผมกับท่านใดชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชมกะนี่แหละครับ ตัวเลขกะงวดนี้อาจจะบ่ทันได้ครับผม
อืม
งวดนี้ไหลน้ำตาเทียนต้องเอาไว้เป็นงวดหน้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เอาไปงวดหน้าก่อน
ปูว่าเอาไว้หลายว่าสั่นต้องให้ปูนอนฝันนำก่อน
เออ อืม
เพื่อว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นจะมาบอกจังซี่นะครับท่านผู้ชมหามันตรงกันกับ
เออ คือว่า เฮาบ่ได้อยู่ในวัดบ้านนะ
อืม
เฮาอยู่ป่าอยู่ดงสิมันก็อาศัยใบบุญเพิ่น
ครับผม อืม
พวกบารมีพวก เจ้าที่เจ้าทางเขา
ครับ
เออ คันเขาสิบอกก็บ่ต้องเฮ็ดหยังดอก
ครับ
เขาสิมาให้เอง
อืม เอา
เพิ่นเฮ็ดเพิ่น
คงหวังว่าท่านผู้ชมคงสิเข้าใจบ่เที่ยงเนาะครับเนาะคือปูบอกว่าเออวันวันอังคารหน้าพฤหัสหน้าจังซี่ก็ยังยังอยู่ในเขตที่ว่า
อังคารหน้าวันที่สิบเจ็ด
บ่แม่นสิเพียจังได๋มื้อนี้เขาก็วันพฤหัส
โมเม
เว้าไปพ่อก็เว้าไปเนาะแม่น
สิบสาม
วันพฤหัสพุ่นวันพฤหัสพุ่นจังถึกอันนี้พฤหัสถึงวันที่สิบสามครับ
ผิดบ่ผิด
ก็มาแก้ว
อังคารหน้าวันที่สิบสาม
ก็รอรอถ้าเบิ่งครับท่านผู้ชมปูเพิ่นจะไหลให้อยู่ดอกบ่ซั่นก็ต้องเป็นความฝันเนาะ
เออใกล้ๆก่อนอืม
แต่คิดว่าน่าจะปูจะไหลให้อยู่ดอกเพราะว่าปูก็ต้องเบิ่งในน้ำตาเทียนนำเบิ่งประกอบความฝันนำครับผมท่านผู้ชมก็ยังพอเที่ยงบอกไปล่ะครับผมงวดนี้ก็คือยังบ่ได้ได้ครับไหลน้ำตาเทียนเนาะไหลน้ำตาเทียนยังบ่ได้ได้ครับต้องเป็นรอบเป็นวันพฤหัสหน้าครับผม
แล้ว เออมันประกอบนำนะ
วันพฤหัสหน้าตรงกับวันที่สิบสามพฤษภาคมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจะมาหา ปูอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่าให้เพิ่นไหลน้ำตาเทียนให้ แต่ว่าเลขบ้านเลขที่ พี่ชายของปูนี่ก็ ถือว่างามนะครับท่านผู้ชมตรงเป๊ะเลยกับเลขที่คุณยายสองเจ็ดศูนย์เพิ่นฝันครับผมเนาะที่ว่ายายประพุ่มเจ้าที่มาบอก ห้าสี่สอง ห้าสี่สองครับผมแต่ว่าปูเพิ่นก็บอกว่าอยู่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นหาสี่สองหรือหกสี่สองประมาณนี้เนาะครับเนาะ ครับผมท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ คลิปนี้พระเจ้าก็จะขอตัวลาไปก่อนครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ทุกๆวิวครับผม ก็ขอบคุณทุกๆท่านแล้วเนาะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อครับให้มีเงินทองใส่กันสุขสุขคนไปละครับ เบิ่งครับเบิ่งภาพบรรยากาศทางด้านบนเนาะ บนเขาครับผม เดินทางต่อครับท่านผู้ชมเดินทางต่อ